สวัสดีครับน้องๆครับก็สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็คุณครูทุกท่านครับที่มารับชมคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้ามหนึ่งหนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันครับ ลุย ตอนนี้ก็ข้อที่ 36 ครับ คราวนี้เกี่ยวกับพื้นที่ครับ พื้นที่ของวงกลมหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ให้คำตอบมาแล้วว่าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับก็ไม่ยากก็แค่น้องก็ท่องสูตรพื้นที่วงกลมครับ พื้นที่วงกลมสูตรว่า พาย r ยกกำลังสองนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับโอเคไหมเขาให้คำตอบมาแล้วน้องก็แค่เขียนสูตรแล้วจับมาเท่ากันได้เลยนะครับ คราวนี้พายน้องก็ต้องรู้เนาะพายมีค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดเป็นแค่ค่าประมาณนะไม่ได้เท่ากันนะ เวลาทำข้อสอบก็ก็ขอให้คิดให้ดีนะครับว่าพายเนี่ยแค่ประมาณนะน้องอย่าไปคิดว่าพายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับเพราะเคยมีบางปีข้อสอบหลอกเนาะ ว่าข้อไหนถูกอย่างเงี้ยแล้วมีข้อหนึ่งเป็นพายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ด น้องก็ไปกาข้อนี้แหละว่าถูกครับเป็นไงครับ ก็ ผิดนั่นเองนะครับนะอย่างที่พี่เก่งเตือนบ่อยๆนะ มันจะเคยเตือนไปแล้วล่ะนะ ก็อย่าเผลอแล้วกันนะครับ มากลับมาต่อครับพาย r ยกกำลังสองครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ย้ายข้างครับ เจ็ดมันทำไมอยู่ครับหารก็ย้ายขึ้นไปคูณยี่สิบสองคูณก็ย้ายลงมา หารนั่นเองโอเคไหมไม่ยากครับ มาตัดเลยอะไรตัดได้ครับ เลขที่ออก สิบเอ็ด รอดอหรือเปล่าสิบเอ็ดเฉยๆก็พอครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดเหลือสี่เนาะสิบเอ็ด สี่เป็นสี่ สี่ สิบเอ็ด สองนะครับโอเคไหมแล้วก็สองตัดเหลือเจ็ด เพราะฉะนั้น r กำลังสองเท่ากับเจ็ดคูณเจ็ดจะคูณกันเป็นสี่สิบเก้าก็ได้เนาะเพราะเลขมันไม่เยอะ หรือ ในเมื่อมันเป็นเจ็ดคูณเจ็ดอยู่แล้วอ่ะ r ก็คือรัศมีก็คือตอบเจ็ดได้เลยเนาะ เพราะ r ยกกำลังสองก็คือความหมายก็คืออะไรสองตัวคูณกันนั่นเอง นะได้สี่สิบเก้าก็คือเป็นเจ็ดกับเจ็ดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น r ตอบเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เพราะอะไร ใจเย็นๆโจทย์ถามหาอะไรครับเส้นผ่าศูนย์กลางโอเคไหมเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเจ็ดคือรัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องสิบสี่เมตรนั่นเองโอเคไหม ระวังให้ดีนะครับนี่คือความรอบคอบของน้องน้องต้องรอบคอบต้องอ่านโจทย์ให้ดีระวังให้ดีนะครับ นะ บางครั้งโจทย์จะชอบมาแนวนี้แหละหลอกๆปึ๊บได้ x เสร็จอะไรเงี้ย ถ้าใครไม่รอบคอบไปตอบเลยก็อาจจะพลาดได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือความรอบคอบนะครับตั้งสติให้ดี นะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ นะ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดให้ดีโอเคไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือนนะครับ <laughs> โอเคครับไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม ครับ